อ๋อตามมาให้ทันสิครับผม เฮ้ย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 แย่แล้วแย่แล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้า ต้องเข้าเอาว้าว โอ้โห class A ก็ยังสู้ class B ไม่ได้ล่ะ
This is how we party.
ก็สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมแบงค์นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drift หรือว่าเกมรถแข่งนั่นเองแล้วตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่งแล้วครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมาเล่นทำไมตอนตีสี่อ่า Speed Drift นี่ผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ เพิ่งเล่นได้ไม่นาน จริงๆผมเคยเล่นมาก่อนแล้วล่ะ แต่คือผมลบไปอ่ะ แล้วเพื่อนมันชวนมาเล่นอีกรอบ ไหนๆก็มีโอกาสแล้ว ก็เลยลองมาอัดคลิปเล่นเกมนี้โชว์ฝีมือให้ดูว่าฝีมือตกไปแค่ไหน หลังจากที่ไม่ได้เล่นมา สี่ถึงห้า เดือนนะครับ มาดูกัน ว่าจะเป็นไง การโชว์สเต็ปการ drift ของผมอ่ะ บอกเลยว่าระดับ Unlimited Edition ไปเลย อ้าว แปลก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนงี้ผิดกฎหมาย ผิดกฎพรบ ด่านนี้ไม่เคยเล่นด้วยเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมชนบ่อย เพราะผมไม่เคยเล่นด่านนี้เลยจริงๆ คือเข้าใจว่าคนที่ไม่ได้เล่นมาหลายเดือนอ่ะ มันจะไม่รู้หรอกว่าด่านนี้มันไปยังไงไปยังไงอ่ะ เนี่ยยังไม่ชินเลย จริงๆ ไม่เคยเล่นด่านนี้เลย หลังจากที่หายไป ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ สี่ห้าเดือนอ่ะ ผมพยายามดูแผนที่อยู่นะ แต่มาพอดูแผนที่แล้วมันจะมองแมปไม่ มันจะมองข้างหน้าไม่ทันเลย แต่ถึงผมมองไม่ทันอย่างนั้นนะผมก็ยังที่หนึ่งอ่ะ เอาดิ ให้ให้รู้ถึงความต่างชั้นกันแค่ไหนอ่ะ ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมดูลืมดู มีคนตามมาด้วยนะ ไม่ถึงกับติดมาก โอ้ ลืม ด่าน ด่านอะไรวะเนี่ย ต้องเข้าใจแล้วคนไม่เคยเล่น แต่ก็ชินแหละ อาจจะได้เล่นบ่อยขึ้นช่วงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้ปึ๊บ นี่สวย เดี๋ยวตรงนี้ปึ๊บสวย เอ้ย เลี้ยวเร็วไป เอาใหม่ปึ๊บ ปึ๊บ โค้งนี้ปึ๊บ สวย เออ เข้า เอ้ย นี่ เออ เอาใหม่ เอาใหม่ อืม ไปให้เร็วกว่าเดิม เอาล่ะทุกคน ผมว่าผมชนะแล้วล่ะ แต่รู้สึกว่าในคลิปผมพูดมากสุดเลยนะเนี่ย ไฟนอลไปให้เร็วกว่าแหลง แหลง แสง แสง ไม่ใช่แหลง ลิ้นพัน ลิ้นพัน ฮะ เป็นไงล่ะ จะมีใครเข้าเส้นชัยเป็นคนที่สองไหมเอ่ย ดูจากลักษณะแล้วคงไม่น่าจะมีมั้งเนี่ย ไม่มีฮะ ผมเข้าคนเดียวอ่ะ โอ้โห นี่ผมแข่งกับบอทหรือเปล่าเนี่ย แต่ดูจากการแต่งตัวแล้วน่าจะบอทว่ะ เด่นอยู่คนเดียวเลยเนี่ย อ่า มาเริ่มเกมที่สองกันเลยดีกว่า มาแล้วมาแล้ว รถคราวนี้ไม่เด่นว่ะ คราวนี้ไม่น่าจะได้เจอบอทอ่ะ โอ้โห class A ผมอยากแข่งกับ class A มานานละ ดูซิว่าใครจะเก่งกว่ากัน A กับ B อ้าวอยู่ดีเสียงก็หายเว้ย ออกมาละ พร้อม ไป นี่มันด่านกี่ดาววะเนี่ย พร้อมทำไมเปิ๊บ โอ้ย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 อะไรวะเนี่ย โอ้โห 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 รถผมมันจะมี skill นะครับ เวลาคนมาชนมันจะเพิ่มความเร็วของรถให้ เอ้ย จึ๊บ เฮ้ย ยังอยู่ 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 เพื่อ เพื่อ วายวาย เฮ้ยเฮ้ย ได้ไง ได้ไงกัน ไม่จะไม่ยอมแพ้หรอก เดจาวูแบบสี่สี่สิบโฟ ร้องเพลงอะไรวะเนี่ย มาดา มาดา เอ้ย มันแซงได้ไง โกงวะเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย ลืมไปว่าต้องขึ้นข้างบน ไม่มีใครยอมแพ้หรอกนะ วายวายทำอะไรอ่ะ เสิร์ชเลยดิ เสิร์ชเลย อ๋อ ตามมาให้ทันสิครับผม เฮ้ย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  แย่แล้ว แย่แล้ว เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ต้องเข้า เอา ว้าว โอ้โห class A ก็ยังสู้ class B ไม่ได้ล่ะ โอ้ เป็นไง สุดติ่งกระดิ่งหมู เราจะไม่ใช้คำว่าแมวนะครับ เดี๋ยวก๊อปปี้เขา ลิขสิทธิ์มันแรง โอ้โห เป็นไง ขึ้นที่หนึ่งเลย นี่ class B สุดๆ สวยจัด class A ยังสู้ไม่ได้ครับผม แจ่มเลย มาเกมสุดท้ายแล้ว แล้วนี่มันด่านอะไรวะเนี่ย ห้าดาวหรือหกดาวเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหกดาวนะด่านนี้ เล่นยากพอสมควร ผมรังเกียจด่านหกดาวมากเลย แต่ผมจะพยายามนะครับ ตาสุดท้ายละ จบตานี้จะเข้านอนเลย ง่วงแล้ว นี่ก็บึ้นยังเลย เสียงหายตลอดเลยฉากนี้ ไม่รู้เป็นไร มาละ ออฟ ไป เออ ไม่ ฉันไม่ยอมอยู่ที่สาม อย่างน้อยอ่ะ ผมต้องได้อยู่ท็อปสาม เฮ้ย สวยแล้ว ลืมไปมันต้องขึ้นบน เอ้ย ฉันไม่ยอมหรอกนะ หวยเต้าเทียน นี่แน่ เฮ้ย ไอ้บ้า โอ้โหย ฉันเกลียดด่านนี้มากเลย ด่านนี้ทำให้ผมเป็นผู้แพ้ เออเออเออ เออ อย่างน้อยขอให้ได้อยู่ในท็อปสามแล้ววะ โอ้ย ไอ้นี่นี่ ขอให้ได้อยู่ท็อปสามก็โอเคแล้ว อุ้ย โอ้โห ยังสวย เฮ้ย ทำไมมันถึงเร็วจังอ่ะ เฮ้ย มันถึงเร็วมากเลยอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อน นี่ฉันไม่เข้าเส้นชัยเหรอเนี่ย ความอัปยศอะไรกัน อย่างน้อยก็ได้อยู่ที่สามแล้ววะ ก็นะก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเกม Speed Drift นะครับผม อ่ะ ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องนอนกันแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่ จุ๊บจุ๊บ